มาทุกคนเดี๋ยววันนี้ปีโป้จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งออนไลน์กับแบรนด์ RICOCHET เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่เป็นสไตล์ปีโป้มากๆเลยทุกคนเหมาะสำหรับสาวๆที่ชอบสไตล์รีสอร์ทแวร์เหมาะสำหรับสาวๆที่แบบรักอิสรภาพชอบธรรมชาติแล้วก็ชอบการท่องเที่ยวนะปีโป้แนะนำแบรนด์ RICOCHET เลยจ้ะเพราะว่าเสื้อผ้าของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าที่ทำมาจากผ้าลินินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเวลาใส่เสื้อผ้าของแบรนด์ RICOCHET นะเราจะรู้สึกเป็นผู้หญิงที่แบบสวยแบบธรรมชาตินะทุกคนเดี๋ยวปีโป้จะมา styling ให้ทุกคนได้ดูว่าปีโป้ช็อปอะไรมาบ้างทั้งหมดเนี่ยหกลุคด้วยกันแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยปีโป้จะมาสอนการช้อปปิ้งออนไลน์ของแบรนด์ RICOCHET นะจ๊ะไปดูกันเลยมาเริ่มกันที่ชุดนี้เลยนะทุกคนชุดนี้ก็คือเป็นผ้าลินินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งตัวเลยนะทุกคนเริ่มกันที่ crop ข้างบนกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้คือสวยมาก detail คือน่ารักมากตรงนี้ก็คือสามารถผูกไหล่ได้นะทุกคนตรงนี้ความสั้นความยาวก็คือสามารถแบบปรับได้แล้วก็ตรงนี้น่ารักมากสามารถผูกเป็นโบได้ก็คือจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ตรงนี้ก็คือเหมือนเป็นบราเสื้อในให้เราอะไรเงี้ยกันโป๊แล้วก็อันเนี้ยเราก็สามารถผูกเป็นโบได้จะผูกเป็นโบแบบ แบบนี้ก็คือแล้วแต่สไตล์ใครเลยแต่ปีโป้ชอบผูกเป็นโบแบบที่ให้มันเป็นโบไปเลยเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะมีความแบบ detail ลูกเล่นของเสื้อผ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ด้านหลังเป็นยางยืดนะทุกคนก็คือเป็น smock แบบนี้ก็คือเป็น free size สามารถใส่ได้ทุกไซส์เลยนะจ๊ะแล้วก็กางเกงกางเกงของเขาเป็นรูดๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็เป็นเชือกผูกแบบนี้เป็น free size เหมือนกันนะทุกคนเนี่ยกางเกงเป็นแบบนี้แล้วก็สามารถรูดได้อันนี้ก็คือชุดแรก นี่อันนี้ก็คือลุคที่สองนะทุกคนมาเริ่มกันที่เสื้อเลยเสื้อน่ารักมาก detail มีความเก๋มากทุกคนเสื้อของเขานะจะเป็นสายสายใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็ความเก๋อยู่ตรงนี้จ้ะสายของเขาอะสามารถคล้องกับเสื้อด้านข้างแบบนี้เขาจะมีรูไว้ให้นะเราก็คล้องสายไปกับรูของเสื้อจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาผูกเป็นโบหรือผูกเป็นปมอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็สามารถปรับได้ตามความต้องการเลยว่าเราจะชอบแบบแบบสั้นแบบยาวเนี่ยอันนี้คือน่ารักมากอันนี้แนะนำให้ใส่บาร์แบบบาร์แบบแปะจุกอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมีความเก๋มากมาดูกางเกงดีกว่ากางเกงของเขาคือเป็นกางเกงเอวสูงแล้วก็เป็นกระดุมแบบเปลือกหอยนะจ๊ะน่ารักมากแล้วก็ตรงนี้เก๋อีกแล้วเป็นผ้าพันแบบนี้ เนี่ยผูกแบบนี้แล้วก็ ตลบลงแบบนี้มีความเก๋ดีไซน์คือแบบชอบมากทุกคน สำหรับลุคนี้นะจ๊ะ มาต่อที่ลุคที่สามนะทุกคนลุคนี้ก็คือเป็นผ้าลายบล็อกนะทุกคนโทนสีชมพูนะแล้วก็ detail ที่เสื้อของเขานะเป็นคอวีตรงนี้เขามี detail นี่สามารถรูดได้แบบนี้แล้วก็ผูกโบได้นะจ๊ะตรงนี้นี่เพิ่มสัดส่วนแล้วก็กางเกงเป็นกางเกงเอวสูงทรงแบบขากระบอกแล้วก็มีกระเป๋าให้สองข้างแบบนี้นะจ๊ะลุคนี้คือแบบน่ารักมากมีหลายไซส์นะจ๊ะลองไปเลือกกันดู มาต่อที่ลุคที่สี่นะจ๊ะลุคนี้คือน่ารักมากทุกคนเป็นเขียวพิสตาชิโอเป็นเขียวแบบตะมุตะมิมากๆเลยมาเริ่มกันที่เสื้อ crop ตัวนี้อันนี้เป็นเสื้อ crop แบบว่าเป็นยางยืด smock แบบนี้ทั้งตัวเลยนะทุกคนแล้วก็ยางยืดแบบใส่สบายมากเป็น free size แล้วตรงแขนสามารถใส่ได้สองแบบนี่จะใส่แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะดึงลงมาแบบนี้ก็ได้แต่ปีโป้ชอบให้มันดึงลงมาแบบนี้เพราะว่าทางเราเป็นคนที่แบบไหล่สวยอยากจะโชว์ไหล่อะไรอย่างนี้น่ารักแล้วก็กางเกงของเขาเป็นกางเกงเอวสูงนะทุกคนแล้วก็เป็นกระดุมสามเม็ดแบบเปลือกหอยแบบนี้น่ารักมากเลยแล้วก็เป็นกางเกงทรงแบบขากระบอกนะทุกคนแล้วก็มีกระเป๋าให้แบบนี้ ลุคที่ห้านะจ๊ะเป็นเขียวที่สวยมากทุกคนเป็นเขียวที่เราไม่ค่อยเห็นนะเหมือนเขียวใบตองอ่ะสวยมากจริงๆเสื้อของเขานะทุกคน detail ของเขาอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้จ้าตรงนี้ก็คือเป็นเชือกผูกๆนะทุกคนแล้วคือเราสามารถปรับไซส์ได้แล้วก็กางเกงกางเกงคือน่ารักมากเหมือนกางเกงเลสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเอวสูงนะทุกคนแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นซิปแล้วก็ตรงนี้เราสามารถดีไซน์การผูกได้นี่จะผูกแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะผูกแบบเป็นโบขึ้นมาแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็สามารถใส่ match กับบิกินี่ก็ได้สำหรับลุคนี้นะจ๊ะ มาต่อที่ลุคที่หกนะจ๊ะลุคสุดท้ายแล้วลุคนี้ก็คือเป็นเดรสน่ารักมากอันนี้ก็คือเป็นลาย Floral Print นะเป็นสี Indigo Blue สีสวยมากทุกคนเนี่ยเห็นแล้วนึกถึงแบบนึกถึงภาคใต้อยากจะไปทะเลขึ้นมาทันทีเลย detail คือน่ารักมากเป็นเดรสยาวที่มีผ่าขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนมีความแบบเซ็กซี่เย้ายวนและเย้ายวนไปกว่านั้นนี่ด้านหลังจ้าโอ้โหโชว์ไปเลยจ้าเป็นสายผูกๆแบบนี้คือปีโป้ชอบอะไรที่มันแบบพันๆผูกๆมากทุกคนเนี่ยผูกแบบนี้อ่ะน่ารักเก๋มากสำหรับชุดนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากใส่ชุดเดียวก็คือจบสวยจบเลยนะจ๊ะสำหรับลุคสุดท้ายของเรา อ่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนมาช้อปปิ้งออนไลน์กันเลยดีกว่าเดี๋ยวปีโป้จะขึ้นหน้าจอโทรศัพท์ไว้ให้ตรงนี้นะทุกคนก็คือเวลาปีโป้ช้อปปิ้งออนไลน์ของแบรนด์ RICOCHET นะปีโป้จะชอบเข้าไปที่หน้า Instagram ของเขาแล้วก็เข้าไปที่ลิงก์เว็บไซต์ของเขาเขามีแปะไว้ให้หน้า ไอ จี นะนี่เว็บไซต์อันนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปอ่ะก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของแบรนด์ RICOCHET ขึ้นมาแล้วจากนั้นเนี่ยเขาจะขึ้น pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนให้เรากรอกอีเมลเราก็กรอกอีเมลไปเลยจ้ะเพราะว่าจะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีหลังจากที่ช้อปปิ้งออเดอร์นั้นๆนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญมีส่วนลดของ Pipo ด้วยทุกคนใส่โค้ด pipo diy ไปจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะโค้ดนี้เนี่ยจะใช้ได้ไปถึงเดือน December เลยเริ่มช็อปกันเลยปีโป้จะกดเข้าไปคำว่า go to shop อ่าจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลื่อนขึ้นไปทุกคนเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป แล้วตรงเนี้ยเขาจะมีคำว่า search product search หาชื่อสินค้านั้นๆได้ด้วยนะทุกคน ชื่อสินค้าก็คือ indigo พิมพ์คำว่า indigo นี่ก็จะขึ้นเสื้อผ้าที่เราหาขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน และเราก็สามารถช้อปปิ้งคอลเลกชันต่างๆของเขาได้ด้วยนี่กดไปที่สามขีดตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า collection นี่เขาก็จะเรียงคอลเลกชันใหม่ล่าสุดขึ้นมาให้เลยนะทุกคนนี่จะเป็นคอลเลกชันทั้งหมดของเขาเลย เดี๋ยวเราจะมาช็อปคอลเลกชันใหม่ของเขานั่นก็คือคอลเลกชัน Sun Chesa นี่อันนี้จะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขา เราก็สามารถช้อปปิ้งได้อ่านี่อ่ะเสื้อที่ปีโป้ใส่กดไปเลยจ้ะก็เลือกไซส์เลยอ่ะเป็น free size ปีโป้เลือกสีขาว แล้วก็กดคำว่า add to cart นี่อันนี้ก็คือออเดอร์ของเรานะทุกคน เราก็สามารถกดตรงนี้เลยคูปองการ์ดของเราก็คือพิมพ์คำว่า P I P O D I Y อ่ะเสร็จแล้วก็กด apply คูปอง นี่จ้าลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาท เห็นไหมได้รับส่วนลดเยอะมาก แล้วเขาก็มีให้เลือกนะว่าจะส่งของมาให้ที่บ้านหรือว่าจะไปรับที่ร้านก็คือปีโป้เนี่ยเลือกเป็น free shipping นะทุกคน ก็คือให้เขาเนี่ยมาส่งให้ที่บ้าน แล้วก็กดคำว่า proceed to check out อ่าจากนั้นเนี่ยเราก็กรอกชื่อที่อยู่ต่างๆ ที่เราจะให้เขาส่งนะทุกคน เขามีให้เราเลือกว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือ